ขึ้นภูแล้ว อยู่ภูพาน มาเก็บเห็ด โอ้ เห็ดอีหยัง เห็ดขาว เด้อ เห็ดขาว ขึ้นภูแล้ว เดี๋ยวเด้อย่างหาเห็ดอีกก่อน คนก็หลายหลาย ใช่ละ โอ้ย คนละตัว มาสองคนนี่ล่ะ เก็บเห็ดกับสองคนนี่ล่ะ <laughs> โอ้ พี่น้อง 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 หาหมู่มันเด้อ หาหมู่มัน โอ้ ค่ะค่ะ พอแล้ว พอแล้ว เห็ดละโงก เห็ดละโงก เอา เอา มีหมู่บ่ หาหมู่มันก่อน อยู่ภูพานนี่ล่ะพี่น้อง เออ เอาออกซะมันก็ได้ บ่ได้ไปไกลดอก มาสองคน มาหมู่ทั้งหน้า เอาหินออก เออ งัดเอา อย่างคักเลย
เอา
ฮะ นั่น โอ้ย ขาขาดแล้ว
มันหินนี่
โอ้ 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 ยุงกัด ยุงกัด ยุงกัดหลายหลายพี่น้อง มันสิหามข่อยไปอยู่นี่ ระเบิดสวง ฮะ <laughs> โอ้ ได้สองดอกก็เลยถ่ายคลิปให้เขา เขาอยากเบิ่ง <laughs> เอาหาไป หาไป อาหารอ่านตามฤดูกาล พออีกไป หึ โอ้ อันนี้ก็เอิ้นว่าเห็ดทานเลือด เหี่ยแห้งหลายมนเบิด เหี่ยแห้งหลายมนเบิด เฮาก็ย่างขึ้นมาดิ ชั่วโมงหนึ่งแล้วนี่ เฮาก็พ้อ คนก็หลายหลาย ก็ได้กินอยู่ดอกว่า ผู้ใดก็ได้แนวสุคนอยู่ พ้ออีกแล้ว ข่อยพ้อเห็ดหนึ่ง เห็ดดิน เห็ดดิน นี่ ข่อยพ้อแต่เห็ดขาว ข่อยท่านพ้อเห็ดโงกอยู่ เจ้าก็ไต่ไป ตุ้มไต่ก็มี ไต่ลงไปแล้วก็มี ไอ้พุละตาละตา ของเฮาก็ขึ้นมา หาเห็ด หาเห็ด จำนี้ก่อนเด้อ โอ้ย เห็ดหยังเนาะ เขามาเก็บเห็ด หกหกกับหก เก็บเห็ดไหม เห็ดดินบ่นี่ เห็ดดิน โอ้ แม่นอีหลี เห็ดดิน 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 เห็ดขาวเลยพี่น้อง กินอาหารตามฤดูกาล หาเห็ดอื่นบ่มี มีแต่เห็ดดิน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน หาอีกก่อนเด้อ เพื่อนมี หาหมู่มันก่อนเด้อ น้องเอ้ย เห็ดดินมีหมู่บ่ หกกะหก ยุงกะหลาย ยุงที่หามข่อย น่ะ หกให้ หล่นๆ มันยังเกิดเห็ดโคกนี่ ใส่เนาะ ดอกเห็ดเนาะ นี่ละ หาไหม สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ ไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดบ้านเฮานี่ล่ะ ได้หลายคักหนึ่ง มีฮอดเห็ดปวก มีเห็ดซุแนว สีแดงๆ เขาเอิ้นเห็ดกอ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ แล้วก็สิล้างแกงล้างซุปไปส่วนตัว ถนอมอาหารไว้สิกินยาม ผู้นั้นก็ไปเก็บนำกันนั่น ผู้นั้น เงือกหน้าขึ้นมาแน่ทัน <laughs> ไปเก็บเห็ดนำกันสองเฒ่า ไปเอาหมู่ทางหน้านี่กำลังสิล้างจ้า กำลังสิล้างเห็ด ตอนนี้ก็แดดสวยเสร็จสวยเพี้ยนง่ายแล้ว ข้าวก็บ่ทันกินอยู่ คาแต่ยาก ข้าวก็งามงาม บรรยากาศก็ดี แดดก็แอมแซมอยู่ กำลังนึ่งข้าวห้วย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 อยู่พุ้นนะ งัวก็บ่ทันได้ออกคอก เก็บเห็ดมา ก็เลยสิแกง ก็เลยสิล้างเห็ด มีฮอดเห็ดปวกเด้พี่น้อง เห็ดปวกนี่ เห็ดปวก เห็ดปวก นี่เห็ดปวกเด้อจ้า นี่โซนเห็ดปวกจ้า เท่านี้เด้อ เดี๋ยวสิเก็บใหม่มื้ออื่นจังมาเบิ่งใหม่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ อุ๋งอิ๋งพาเลาะค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้อุ๋งอิ๋งพาเลาะไปเก็บเห็ด ได้เห็ดหลายหลาย สองกะต่า นี่ มีทุกอย่างเห็ด เลือกเบิ่งเห็ดหยังแหน่ เห็ดหยังแหน่ เห็ดหยังแหน่ เห็ดหน้าแหละ เห็ดกินได้ทุกอย่าง เพราะว่าผู้ไปเก็บนี่ก็ชำนาญการ กำลังสิล้างเห็ด ไปสองคน ไปกับผู้น่ะ <laughs> ไปสองคนเท่านั้น มันบ่กล้าเอิ้นหมู่หลาย จนว่าแดดออกแล้ว มาแต่โดนแล้วล่ะ เมื่อยอยู่ ก็เลยเซาเมื่อยอยู่ กำลังสิล้าง กำลังสิล้างจ้า จัดวิธีล้างแล้ว มื้ออื่นสิพาไปเลาะป่าอีกเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ อุ๋งอิ๋งพาเลาะนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย เห็ดหยังเนาะ เขามาเก็บเห็ด หกหกกะหก เก็บเห็ดไหม เห็ดดินบ่นี่ เห็ดดิน โอ้ แม่นอีหลี เห็ดดิน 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 เห็ดขาวเลยพี่น้อง กินอาหารตามฤดูกาล หาเห็ดอื่นบ่มี มีแต่เห็ดดิน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน หาอีกก่อนเด้อ เพื่อนมี หาหมู่มันก่อนเด้อ น้องเอ้ย เห็ดดินมีหมู่บ่ หกกะหก ยุงกะหลาย ยุงสิหามข่อย นะ หกให้ โดนๆ มันจังเกิดเห็ดโคกนี่ ใส่เนาะ ดอกเห็ดเนาะ นี่ละ หาใหม่ บัดนี้สวัสดีเด้อพี่น้องค่ะเด้อ ไปเก็บเห็ดมาแล้ว ก็สิแกงเห็ด ได้แกงหนึ่งค่ะ เก็บพุ้นละ เก็บหนองบัวพุ้นละ เก็บภูพุ้นละ นำบ้านเฮาเขาเจ้าใส่อ้อยเบิดแล้ว พุ้นน่ะ เห็ดมีแต่ดอกงามๆ เห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดหน้าแหล่ แกงกำลังหม้อฮ้อนๆ เห็ดกอจ้า ใส่ผักออบแอบนำ วิธีการแกงมันจั่งสิแซ่บ เห็ดทุกอย่างแกงถ้าใส่ผักออบแอบนี่แซ่บโลด ฮู้จักผักออบแอบบ่พี่น้อง คันซุมบ้านนอกก็สิฮู้จักแล้วเนาะ ซุมบ้านต่างจังหวัดนี่ ในเมืองก็สิเพิ่นก็สิบ่รู้ดอกว่าผักออบแอบมันคืออะไร ใส่ตะไคร้ ใส่ปลาร้า น้ำปลา ชูรส อร่อยอร่อยจ้า ตำพริกกระเทียมใส่ด้วย แกงบ้านๆ เด้อค่ะ แกงบ้านๆ แกงบ้านๆ มีเห็ดกอก็มี ได้หลายเติบนี่ละ ไปคราวเดียวเนาะ ไปชั่วโมงเดียวหนึ่ง ไปสองคน ได้ไว้แต่ซุปพร้อม อันนี้คือเอาไว้แต่ซุปจ้ะ นี่ไว้แต่ซุป อันขั่วบักพริกใส่ เต็มนี่ละค่ะ สิไว้แต่ซุป นี่แกง ผู้ใดอยากแกงก็กินแกง ผู้ใดอยากซุปก็กินซุป หอมๆ แซ่บๆ ผักออบแอบนี่ ถ้าบ่ใส่ผักออบแอบนี่ ขอน้อยบ่อยากเลย อันนี้แซ่บนี่ ใส่ผักออบแอบนำแซ่บแฮง กำลังฟด หิวข้าว เท่านี้เนาะค่ะเนาะ กำลังสิแกง แซ่บค่ะ แซ่บ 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 แซ่บเด้อค่ะเด้อ